มีอะไรบ้าง มีรถไฟบ่
นี่น้องของเชียร์ ขยับได้รถลอย ได้ด้วย
เอาเดินไปดูเดินไปดู
จริง พ่อแต่ข้างล่างนี้มันไม่มีล้ออ่ะมันน่าจะเชื่อ มันก็เหมือนกับรางรถไฟ แล้วก็อันนี้คืออะไร
อันนี้คือเครื่องชั่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออชั่งได้อยู่
อ๋อน้ำหนักกี่กิโล
เราต้องเลื่อนมา เลื่อนมานี่ นี่
ถ้าน้ำหนักมันลดล่ะ
มันต้องอยู่ครึ่งพอดี ไหนเนี่ย22
เพราะนี่ของโบราณ
ไป
ต้น แล้วก็มีบัว
ไหนวัว
แล้วก็มีหน้าตา
วัวเยอะแยะเลย
แล้วก็มีมะขาม อีกไว้เลย ขึ้นบัวตัวหนึ่ง ต้นไม้จะไม่ โดนเตะหัวผมใช่ไหม
ไปดูอันอื่นก่อน อ๋อก็มีปั๊มน้ำมันหัวจ่ายน้ำมัน ฮูล่าดีเซล
มีที่งานแล้วก็มี ลำโพงมีพัดลมก็เลยต่อตัวแล้วก็บัว แล้วก็ปืนใหญ่ เครื่องบินอะ
มีเครื่องบินด้วย
เครื่องบินแล้วก็เตา
ของจริงไหมเนี่ย ของจริงนะนี่ มีน้ำตกมีเต่า มีปลา ตัวนี้เต่ายักษ์ ไปเสร็จแล้ว
แต่ไม่อยากถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโออยู่พูดไปเลย อะไรหัวใจน้ำประปา
น้ำมันใช้ได้จริงหรือไม่เนี่ย มีรถไฟยังไม่ได้ขึ้นไปเลย
ไปขึ้นไปดู พูดหน่อยฝากกดติดตาม พูดเร็ว
ฝากกดติดตาม
บนตู้
เรา
ตัวนี้หัวรถไฟนี่มีอะไรบ้าง
เราอะไร
เดี๋ยวนะโอ้มีที่หมุน
ที่หมุนเดียวเหรอ ว่ามันคืออะไรอ่ะ
นี่เขาเปิดไฟนี่
เพราะทางนี้ก็ลงได้นะ
ตามไป
นี่ทางกัน มีคนไฟ จ่ายน้ำด้วยแล้วก็ว่ารถไฟของจริง
บัวใหญ่เล็กนมสดอุบลราชธานีครับ
ไม่ใช่ของปลอมนะ รถไฟไม่ใช่ของปลอมนะของจริงนั่นน่ะ
ครับฝากกดติดตามด้วยครับ